ปิงปองชูชูครับจันก็หน่อย
ปิงปองชู้ชู้
ละ ละ
ปิงปองชู้ชู้เฮ้ยอยาก
กระเดียวกระเดียวแล้ว
โอ้ดากเริ่มสูงอะสูง โอ้โอ้โอ้
ไว้ไว้
โอ้โอ้ มันสิทิ้งจะได้หันอ่ะ
ไหน ไหนทำได้หรือยัง ไหนเงยหน้าดูแม่สิครับ วายวายวาย อุ้ย อุ้ย ปิงปองชูชูครับผมปองชูชูครับผม เอาเร็วเอาเร็ว ปิงปองชูชูนะครับ ชูชูนะครับแม่เชียร์อยู่ แม่เชียร์ปิงปองอยู่ครับ อ้าวทำไมนิ่งแล้ว หัวผมโตผมก็เลยไม่ขึ้นเลย ไป ไป ไป